วันนี้สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนสิพาต้มหนังหมูนะคะ นี่หนังหมูขาวบอจ้างามบอซื้อมาหนึ่งแพ็คเนาะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อมาหนึ่งแพ็คแล้วก็อันนี้สาวผู้ไทยเอามาล้างน้ำส้มสายชูประมาณห้านาที แล้วก็ ล้างน้ำให้สะอาดเลยสามรอบสี่รอบจ้า เพราะว่าจะเอามาต้มไว้ทำอ่าชิ้นส้มทำแหนมหมูทำอะไรก็ได้ทำ อ่าจะไว้กินซอยไว้ใช้ทำเมนูต่อไปนะจ๊ะนี่จ้ะก็เขาก็จะมีประมาณนี้เขาล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ แต่เราก็เอามาถึงบ้านแล้วก็เอามาแกะพลาสติกแกะกล่องออกแล้วเราก็เอาไปล้างอีกทีหนึ่งเพื่อความสะอาดอีกรอบค่ะ ที่แน่ๆคือน้ำส้มสายชูเนาะถ้าใครมีหยิบจับในครัวเรือนง่ายๆ คือน้ำส้มสายชูใช้ได้ดีที่สุดค่ะ แช่ไว้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าระดับความคาวได้ดีมากคือน้ำส้มสายชู เพราะว่าที่นี่หาสะดวกง่ายที่สุดที่ต่างแดนเนี่ยที่สวีเดนก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ นี่จ้ะแล้วก็ต้มน้ำไว้แบบนี้นะคะ ต้มน้ำเดือดๆไว้อย่างนี้ น้ำต้มนี่ก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะแล้วพอน้ำเดือดแบบนี้แล้ว น้ำเดือดๆจ้ะเราถึงจะเอา เราถึงจะเอาอ่า อ่าหนังหมูลงไปต้มจ้า อันนี้สาวผู้ไทย เมนูสาวผู้ไทยทำแบบนี้นะคะ ครัวอื่นทำแบบไหนสาวผู้ไทยไม่รู้แต่สาวผู้ไทยจะทำแบบนี้ นี่จ้ะมันเดือดแล้วเราก็เอาลงไปเลยจ้า นี่จ้ะเอาลงไปเลยแล้วก็จะเอาอ่า เอาช้อน เอาช้อนดักเขาลงไปนิดนึงค่ะ นี่จ้ะ นี่ประมาณนี้ต้มหนังหมูอ่ะต้ม ไม่ได้นานมากเลยค่ะ ต้มหนังหมูอ่ะสาวผู้ไทย ต้มอ่ะไม่นานมากค่ะ นี่จ้ะหนังหมูเขาทำความสะอาดมาแล้วอะไรเรียบร้อย เราก็เอามาทำความสะอาด ต้มไปประมาณดูนะ สาวผู้ไทยคาดว่าเดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆดูสิ มันจะประมาณ ยี่สิบนาทีก็คงจะได้แล้วมั้งคะเนี่ยสาวผู้ไทยคิดว่าเนาะ ดูดูตามสาวผู้ไทยดูไปด้วยกันว่า มันจะนานไหม สาวผู้ไทยคิดว่าไม่นานเดี๋ยว สาวผู้ไทยคิดว่าไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวตั้งนาฬิกาไว้ เดี๋ยวตั้งเวลาไว้ สาวผู้ไทยตั้งเวลาไว้แป๊บหนึ่งกับ อ่ะ เอาประมาณสิบห้านาทีเนาะ สิบห้านาทีถ้าถึงสิบห้านาทีมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะดังกิ้งกิ้งเนี่ยมันจะสุกไหมได้ที่หรือเปล่าอ่ะตีไว้สิบห้านาทีเอาเดินไปเวลาตั้งเวลาไว้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ตั้งเวลาไว้เออประมาณนี้นะคะ นี่จ้ะน้ำเดือดเดือด เขาก็จะไขมันอะไรเขาก็จะออกประมาณนี้ค่ะ โอ้ ต้มหนังหมูนี่ ครัวสาวผู้ไทยนี่นานมากแล้วนะคะ ไม่ได้ทำแต่แต่นานมากแล้วที่ไม่ได้ทำเมนูนี้ นานจริงๆจ้ะบอกเลย แล้วพอดีวันนั้นกลับมาจากเมืองไทยสาวผู้ไทยก็ไปเดิน เห็นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายพอดีเหลืออยู่แพ็คหนึ่งเนี่ยจ้ะสาวผู้ไทยว่าเออมันก็ไม่แพงมากอะไรมากก็เลยเอามาต้มรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่า นี่จ้า อยู่สวีเดนก็มีหนังหมูเด้อ มีหนังหมูค่ะ มีหนังหมูขายเด้อ มีหนังหมูสามารถที่ทำเมนูได้หลายอย่าง จะเอาไปเวลาเราต้มเสร็จแล้ว เวลาเราต้มแล้วอะไรแล้วสุกแล้วเรียบร้อยเราหั่นไว้ หั่นไว้เราก็แช่ ถ้าเราก็แช่ตู้เย็นไว้ เราจะเอามาทำเมนูเราก็สามารถหยิบเอามาทำได้ มันทำได้หลายเมนูจ้าอ่าหนังเนี่ยเอามายำก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปทำได้หลายเมนู เอาไปทำยำแหนมก็ได้ แล้วก็เอาไปใส่กับแหนมส้มที่เราจะทำหรือว่าชิ้นส้ม หรือว่าเนื้อส้มหรืออะไรต่างๆเนาะมันทำได้หลายเมนูเหมือนกันจ้า แต่เราจะแช่ในตู้เย็นไว้ก่อน ถ้าเรายังไม่ได้ทำกับข้าวเนาะกินกับส้มตำก็ได้จ้าหนังหมูแบบสดๆ อืมนี่จ้ะประมาณนี้ เดี๋ยวปิดฝาก่อนค่ะ ปิดฝาแป๊บนึง ฝาอยู่เนาะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยปิดฝานิดหน่อยก่อน ปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝานิดนึง ปิดฝาก่อน มาดูกันสิบห้านาที จะเป็นยังไง ตอนที่สิบห้านาทีสาวผู้ไทยก็ โอ้โอ้เห็นไหม ถ้าปิดฝามันจะเป็นประมาณนี้ อ้าว โอ้ มันไม่ใช่ฝาขาว สาวผู้ไทยกับอีหมวยอีเสอีหลีเด้ <laughs> กลัวสาวผู้ไทย นี่จ้า ฝาเขาอยู่นี่อ่ะปิดฝานิดหน่อย ปิดฝานิดหน่อย เดี๋ยวมาดูสิบห้านาทีจะเป็นยังไง ปิดฝานิดนึง สิบห้านาทีสาวผู้ไทยจะให้ดู เออ ให้ดูเด้อตรงนี้บรรยากาศ วันนี้อากาศดีจ้ะ ลมก็ไม่มี นิ่งสงัดเงียบสงบ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย แล้วก็ฝนก็ไม่มีหรอกค่ะ มันเป็นบรรยากาศที่สามารถจะเดินออกไปหาซื้อกับคงกับข้าวได้จ้าวันนี้สาวผู้ไทยจะพาเลาะไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนิดหน่อยอะไรเงี้ย ดูบรรยากาศเด้อค่ะ นี่จ้ะป่าก็จะเป็นอืดตืดแล้วค่ะ ป่าเห็ดเนี่ย ป่าเห็ดก็จะแปลนแล้วค่ะ ไม่ได้นั่นแล้วจ้าป่าเห็ดเนาะ นี่จ้าสามารถเดินแต่ช่วงนี้คนยังไม่ได้ออกจากบ้านกันหรอกค่ะเขาพักผ่อนบางคนก็ไปทำงาน บางคนก็เป็นวันพักผ่อนนี่จ้ามาเบิงเด้อก่อนที่จะดู อันนี้สาวผู้ไทยเพาะใหม่ <laughs> ใบสะระแหน่สาวผู้ไทยเพาะใหม่ นี่ค่าเวลาเบิ้งจะพักข่อยตายอ้างยางกลับเมืองไทยมา <laughs> จะว่ามันสิคืนบ่ผักแพ้วข่อยได้นี่ว่ามีไผหดน้ำไม่ข่อย ตายแองแงงอันนี้ใบ โหระพาฝรั่งใบ เบโสจา สาวผู้ไทยใช้แทน ผักอีตูได้เลยจ้าอันนี้ เฮี้ยนหมดแล้วจ้ากินกินบ่อย มันก็เลยเฮี้ยน <laughs> ภาษาผู้ไทยเฮี้ยนค่ะ ก็เฮี้ยนภาษาผู้ไทย ภาษาไทยก็คือ เกลี้ยงหมดแล้ว เห็นจ้าเบิงผักข่อย มันสิเหลือบ่จุมเจ้าว่ามันสิคืนบ่ นี่ใบ <laughs> โอ้ย อันนี้คือใบมิ้นท์นะคะ ก็คือผักเถิมนั่นเอง ภาษาผู้ไทยก็คือผักเถิม มันสิได้กินบ่จ้า มันหาวแบบนี้ละจ้ากลับเมืองไทยบ่มีไผหดน้ำให้ โอ้ย นับประสาหยังนี่ละจ้ากลับแค่ไม่กี่วันนะ ถ้ากลับหลายเป็นเดือนหลายเดือนเนี่ยโอ้ยบ่สามารถที่จะเอาไว้แล้วจ้าพวกไอ้พวก สาวผู้ไทยเนี่ยเห็นบ่ ใกล้หรือยังเหลือสิบนาทีอ้าวเราจะมาเปิดพระอบพบดูซิว่าเป็นยังไงนานเห็นบ่จ้ะ มันไม่นานหรอกจ้ะเดี๋ยวก็สุกเนี่ย สุกแป๊บเดียว คิดว่า แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวจิ้มดู เราต้องเอายังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยนั่นดูก่อน หาที่จิ้มก่อน หาไม้จิ้มดูก่อน <laughs> หาไม้จิ้มดูก่อนค่ะ วิดีโอก็เรียลไทม์นะคะ นี่ โอ้ นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมสุกแล้วเห็นไหม ไม่ได้นานมากเลย เอาเอาอีก เอาอีกประมาณห้านาทีสิบห้านาทีอ่ะเอาอีกแป๊บหนึ่งเอาไปพร้อมๆกันหนึ่ง สอง ประมาณห้านาที ไม่นานจ้ะเพราะว่าไม่ชอบเปื่อยมากเนาะเราเอาไปหั่นเนี่ยไม่ชอบเปื่อยมากมายเนาะประมาณนี้ก็ดีแล้วสิบห้านาทีถือว่านานไปนะคะปก กะไว้เลยสิบห้านาทีซะสาวผู้ไทยคิดว่านั่นแหละจ้า นี่แหละจ้ะต้มเสร็จแล้วสิบห้านาที โอเคค่ะเดี๋ยวตอน สาวผู้ไทยไปหั่นเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนหั่นนะคะจะเป็นยังไง ชิมให้ดูด้วย ตอนนี้วิธีการต้มโอเคค่ะ เจอกันตอนต่อไป